ยากจังเลยสูตรคูณเดี๋ยวนี้ ไม่ได้คิดมาตั้งนานแล้วทิ้งไปหมดแล้ว ตั้งแต่สมัยเรียนคืนคุณครูไปหมดแล้วเนี่ยเอาข้อนี้ก่อนนะจะสอนหลานยังไงดี42คูณ24
ชัดก่อน
4คูณ2ได้8 4คูณ4ได้16ใช่ไหม แล้วก็ผ่านตรงนี้ก็ต้องใส่0ใช่ไหม2คูณ4เป็นเฮ้ย2คูณ2เป็น4อ้าวคุณครูชะอำสวัสดีค่ะ สวัสดีชะอมทำอะไรอยู่ กำลังหาวิธีการคูณแบบง่ายๆไว้สอนหลานอยู่ค่ะตอนนี้หลานอยู่ป.3 แล้วเริ่มมีสูตรคูณแล้ว2หลักคูณ2หลักด้วย ยากจังเลยค่ะ เอาโจทย์ข้อนี้ง่ายอยู่นะเนี่ย ความจริงการคูณก็ไม่ยากนะถ้าชะอมเข้าใจ แล้วคุณครูชะอำมี จินตคณิตที่คุณครูชะอำสอนนะคะมีวิธีการคูณสูตรคูณไหมคะเพราะว่า แบบนี้ไม่ไหวเพราะทดหลายรอบมากเลยอ่ะอยากได้แบบให้จบอยู่ในมือเลยอะค่ะ จินตคณิตมีจ้ะไว้เรามาลองคิดเลขโจทย์เดียวกันเทียบกันดูไหมการคูณแบบจินตคณิตกับการคูณแบบที่ชะอมกำลังคิดอยู่ ไปไปไปเดี๋ยวเราไปเข้าในโรงเรียนกันจ้ะ เอาโจทย์ข้อนี้แล้วกันชะอม34คูณ38ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเกินไปเดี๋ยวเราจะใช้จินตคณิตเป็นการคิดแล้วส่วนชะอมก็คิดแบบปกติที่ชะอมเคยเรียนมาเลย โอเคมาเริ่มเลยนะ ได้คำตอบแล้วจ้ะ ชะอมได้เท่าไหร่ เราได้ 1,292 เดี๋ยวขอจดไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วเหรอ นี่ยังได้แค่สเต็ปเดียวเองนะเนี่ย ง่ายนะที่เพราะว่าเราใช้จินตคณิตที่ไม่ต้องทดกระดาษ แล้วก็ไม่ต้องทำเป็นขั้นตอนสเต็ปเลยเราแค่มี2มือก็คิดจินตคณิตด้วยสูตรคูณ2หลักคูณ2หลักได้แล้วอย่าว่าแต่2หลักคูณ2หลักเลย3หลักคูณ3หลักก็ทำได้ โอ้โหครูชะอำคิดเลขไวมากเลยค่ะ ไม่ต้องใช้กระดาษทดด้วย ใช้แค่จินตคณิตเองเหรอคะ แล้วแบบนี้ สอนได้ไหมคะ หรือว่าจินตคณิตอันนี้อยู่ระดับที่เท่าไหร่อะคะ ตอนนี้ชะอมอยู่ระดับที่2ค่ะ เมื่อไหร่จะได้เรียนนะคะ สอนตอนนี้ยังไม่ได้จ้ะชะอม เพราะว่าตอนนี้ชะอมอยู่ระดับที่เท่าไหร่นะ อยู่ระดับที่3แล้ว โอเค เพราะว่า ชะอมแล้วก็ทุกๆคนต้องไต่ระดับที่2ระดับที่3ให้ได้ก่อนอะแล้วก็เข้าระดับที่4ซึ่งจะเริ่มมีสูตรคูณแล้วค่ะ จะเริ่มมีการคูณแล้วก็มีสูตรคูณ เล่ม4เล่ม5ระดับที่4ระดับที่5ก็จะเป็นสูตรคูณจ้ะแล้วก็6 7 8จะเป็นการหารแล้วก็การคูณแบบเต็มเปี่ยม2คูณ2 3คูณ3ตัวได้หมดเลย การคูณที่ไม่ต้องใช้กระดาษไม่ต้องทดมีอยู่จริงๆในจินตคณิตอันซันค่ะทุกคน เดี๋ยวคุณครูชะอำจะยกตัวอย่างให้ดู1ข้อนะคะ ข้อนี้โจทย์มีอยู่ว่า 41 คูณ 23 ค่ะ เดี๋ยวคุณครูชะอำจะคูณให้ดู คำตอบก็คือ 943 ค่ะ ไม่ต้องทด ไม่ต้องใช้กระดาษทด เรามีแค่นิ้วมือก็สามารถคูณได้ ไม่ใช่แค่2หลักคูณ2หลักนะคะ 3หลักคูณ3หลักเราก็สามารถคูณในนิ้วมือของเราได้ค่ะ คุณครูชะอำชวนเด็กๆนะคะ ที่กำลังเรียนระดับที่2ระดับที่3อยู่ มาเรียนต่อระดับที่4กันค่ะ หรือถ้าใครสนใจยังไม่ได้เรียนระดับที่2หรือระดับที่3หรือยังไม่ได้ลงเรียนกับคุณครูชะอำเลย คุณครูชะอำ แนะนำให้ลงเรียนก่อนนะคะ ระดับที่2หรือระดับที่3ค่ะ จะเป็นตามอายุของเด็กๆค่ะ ถ้าใครยังไม่เกินป.4 จะอยู่ที่ระดับที่2และใครที่ป.4 ขึ้นไปยันผู้ใหญ่ก็จะอยู่ระดับที่3ค่ะ ใคร เรียนจบแล้วมั่นใจแล้วไม่ว่าเป็นคลิป หรือว่าเรียนส่วนตัวกับคุณครูชะอำก็มาสอบและเลื่อนระดับกันค่ะ อย่างเช่นน้องชะอมตอนนี้น้องชะอมอยู่ระดับที่3เดี๋ยวน้องชะอมใกล้สอบแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวชะอมก็จะขึ้นระดับที่4ค่ะ ลงเรียนไหมคะชะอม น้องลงเรียนนะจะได้สอนหลานได้ โอเค วันนี้คุณครูชะอำขอตัวไปสอนชะอมก่อนนะคะ ไปสอบก่อนดีกว่า โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย